สัมผัสแห่งจิตวิญญาณโลกแห่งแฟนตาซีสุดล้ำยินดีต้อนรับเข้าสู่ Douluo Dalu : Legend of Evil เกมแนว 3D Open World MMORPG จาก IP ชื่อดังในตำนานอย่างจอมยุทธภูตถังซานที่จะพาคุณเข้าสู่โลกแห่งจิตวิญญาณสุดตื่นเต้นสำรวจดินแดนอันกว้างใหญ่ในทวีปโต้หลัวที่เต็มไปด้วยความลับและปริศนาสร้างตัวละครในแบบที่คุณต้องการเลือกสายอาชีพที่คุณชอบพร้อมระบบตกแต่งที่หลากหลายที่ตกแต่งได้อย่างสวยงามสมจริงและปานีไปพร้อมกับพาหนะคู่ใจผจญภัยในโลก Open World แบบสมจริงทั้งในป่าซิงหลัวป่าหิมะแดนเหนือการต่อสู้ไร้ขีดจำกัดประสบการณ์การต่อสู้อันดุเดือดไม่ว่าจะเป็นการล่าวงแหวนจากสัตว์วิญญาณ การผจญภัยไขความลับอันซับซ้อนใน map ขนาดใหญ่แบบ Open World ที่รอคุณไปไขปริศนาเหล่านั้นอยู่ คอมโบสุดมันในแต่ละสายอาชีพที่มีให้คุณเลือกเล่นได้อย่างเต็มที่ พร้อมหรือยังที่จะเข้าสู่โลก Douluo Dalu อีกครั้งแล้วเริ่มการผจญภัยไปพร้อมกันเปิดทดสอบวันที่ 15 มกราคมนี้เฉพาะในโซนประเทศจีนเท่านั้น